ข้อ ห้า เขาให้ความสัมพันธ์ r แล้วก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยเราจะต้องหาโดเมนกับ range เพื่อที่จะมาดูว่าข้อใดถูกนะ ก็เริ่มจากโดเมน ถ้าจะหาโดเมนเราก็ต้องจัดรูปให้ y แยกไปอยู่ตัวเดียวนะ เราก็จะย้าย root ของก้อน x เนี่ยไปลบทางขวา จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เราจะจัดรูปต่อให้เหลือ y อยู่ทางซ้ายตัวเดียวก็ได้ แต่ว่าแค่นี้เนี่ยก็พอที่จะพิจารณาค่าที่เป็นไปได้ของตัวนี้ละ ก็เนื่องจาก root เนี่ยมันจะต้องให้ผลลัพธ์ที่มากกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะได้ก้อนเนี้ยจะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะ ก็ย้าย root ตัวนี้ไปบวกทางขวา แล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็จะได้ตัวเนี้ยน้อยกว่าเท่ากับเก้านะ ก็เนื่องจากข้างใน root เนี่ยมันห้ามติดลบ ก็จะได้ตัวเนี้ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย แล้วก็เอา สิบสอง ลบตลอด ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเอาลบหนึ่งคูณตลอด ก็ตอนเอาลบคูณตลอดเนี่ยก็ต้องกลับเครื่องหมายจากมากกว่าเท่ากับเป็นน้อยกว่าเท่ากับด้วย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ absolute x มีค่าได้ตั้งแต่ สามถึงสิบสอง ก็แปลว่า x เนี่ยจะมีค่าได้ตั้งแต่ สามถึงสิบสอง หรือไม่ก็ลบสามถึงลบสิบสองนะ ก็ถ้าเขียนเป็นช่วงก็จะได้โดเมนคือช่วงนี้นะ ถัดมาหา range หา range เราก็ต้องจัดรูปให้ x เนี่ยแยกไปอยู่ตัวเดียวนะ เราก็จะย้าย root ของก้อน y เนี่ยไปลบทางขวาจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเนื่องจากอันนี้เนี่ยเราจะจัดรูปให้เหลือ x อยู่ตัวเดียวทางซ้ายลำบาก เพราะว่ามันมี absolute อยู่นะ เราก็จะใช้วิธีพิจารณาค่าที่เป็นไปได้ของตัวนี้ ก็เนื่องจาก root เนี่ยมันให้ผลลัพธ์มากกว่าเท่ากับศูนย์เท่านั้น ก็จะได้ก้อนเนี้ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะ แล้วถัดมาเนื่องจาก absolute เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเอา สิบสอง ตั้งลบด้วย absolute x ค่าเนี้ยมันจะเป็น สิบสอง ลงมานะ เพราะฉะนั้น root ตัวเนี้ยก็จะได้ผลลัพธ์น้อยกว่าเท่ากับ root สิบสอง เสมอ แต่ว่าเงื่อนไขตรงเนี้ยจริงๆแล้วไม่ต้องเอาไปคิดก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจาก root มันได้ผลลัพธ์มากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเอา สาม ตั้งลบตัวเนี้ยค่าตรงเนี้ยมันจะเป็น สาม ลงมา ยังไงก็ตามมันก็จะน้อยกว่าเท่ากับ root สิบสอง อยู่แล้ว เพราะว่า root สิบสอง เนี่ยมันได้ สาม กว่าๆนะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงเนี้ยก็จะจริงเสมอ ก็ไม่ต้องเอามาคิดก็ได้นะ ก็เหลือตัวเนี้ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ ก็ย้ายตัวนี้ไปบวกทางขวา แล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็เนื่องจากข้างใน root ห้ามติดลบ ก็จะได้ตัวเนี้ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะ ก็เอา หนึ่ง ลบตลอดได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้ range ก็คือตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงแปดเป็นแบบนี้นะ ก็มาดูข้อกอไก่เขาถามว่า สอง ตัวนี้ intersect กันเป็น subset ของตัวนี้จริงไหม ก็เราจะเอาโดเมนกับ range เนี่ยมาเขียนบนเส้นจำนวน เพราะฉะนั้นถ้าเอา สอง ช่วงนี้มา intersect กัน ก็จะเห็นว่าส่วนที่ซ้ำกันเนี่ยจะมีตั้งแต่ สามถึงแปด ก็จะได้ผล intersect ก็คือช่วงนี้นะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเปิด เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มี แปด แต่ว่าตัวนี้จะมี แปด นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไม่ใช่ subset ของตัวนี้ ข้อกอไก่ก็ผิดนะ ข้อขอไข่ถามว่า สอง ตัวนี้ลบกันเท่ากับตัวนี้จริงไหม ก็เอาอันนี้ตั้งลบด้วยตัวนี้ ก็จะเห็นว่าบริเวณเนี้ยจะถูกตัวเนี้ยหักทิ้งไปนะ ก็จะเหลือเส้นนี้กับจะเหลือช่วงที่มากกว่า แปด ขึ้นไปจนถึง สิบสอง ก็จะได้ผลลบเป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมีแค่มากกว่า แปด ถึง สิบสอง แต่ว่าจะไม่มีบริเวณที่เป็นลบสิบสองถึงลบสามตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ผิดนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็กอผิดขอผิดตอบข้อสี่นั่นเอง